สวัสดีครับนี่พวกผมวิชัย ptt ครับ วันนี้มาอยู่กับสลี่ เพลาเพลากระบะสองสองเพลานะครับ ตัวนี้เป็น เฉพาะคัสซีนะครับ ลูกค้าสั่งเฉพาะคัสซีนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าเอาล้อกับ กระทะกับเพลามาให้นะครับ ลูกค้าบอกว่า ให้ห่างแปดเซนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแปดไหมนะครับ แต่ ก็ประมาณ ถึงหกถึงแปดแหละนะครับ ตัวนี้ก็ในราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เฉพาะ ค่าแรงกับค่าเหล็กนะครับ เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็จะเป็นของลูกค้านะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปเพลากระทะยางนะครับ ของผมก็จะเป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ชุดลากพวกนี้นะครับ ก็ ค่าช่างค่าฝีมือนะครับ ก็ในราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ คันนี้ยาว สามเมตรแปดสิบนะครับ สามเมตรแปดสิบ ยาวเฉพาะตรงนี้นะ คอนี่อีกเมตรหนึ่งถึงตรงนี้ แล้วก็ต่อตรงนี้ก็จะรวมแล้วประมาณเมตรสี่สิบนะครับ ประมาณเมตรสี่สิบถึงจุดลากนะครับ ถึงจากคอ ก็ไม่ติดครับไม่ติด คันนี้ที่เอาหูขาค้ำไว้ข้างหน้า เพราะว่าลูกค้าจะไปต่อให้มันเป็น รถลากอ้อย แล้วก็เอาเอาอ้อยโผล่มาข้างหน้านะครับ เพื่อจะให้ได้ใส่ให้ได้หกตันนะครับ อันนี้ก็เป็นคัสซีเป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับ ทำด้วยรางน้ำสามนิ้วนะครับ ส่วนคอกจะไปต่อเติมเองก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ตัวนี้ผมวางมามาท้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าจะไปลากอ้อยนะครับ พอลากอ้อยเนี่ยมันก็จะต้องกดหน้านิดนึงนะครับ ต้องกดหน้านิดนึง เพื่อให้มันมีน้ำหนักกดที่รถไถ เวลาออกไล่มันจะออกง่ายนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่วิชัยนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ อากาศร้อนมากครับ สวัสดีครับ